ตัวเตี้ยอยากสูงตัวสูงอยากเตี้ย ก็คือมาซื้อตัวเตี้ยแต่แรกนะครับคันนี้ขอบอกเลยว่า เอฟ ซี นะเจ้าของเก่า มีตังมากเพราะว่าซื้อตัวสูงมาโหลดเตี้ยแล้วเตี้ยเตี้ยมากนะทรงแบบนี้ยีราฟแคระเลย เอฟ ซี นะครับสำหรับคันนี้เลย isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า L Highlander ตัวสูงสี่ประตูนะครับโหแต่อันนี้บอกเลยถ้าเกิดใครที่เป็นชอบสายแต่งรถชอบแต่งซิ่งชอบแนวนี้แล้ววันนี้ออกรถไปไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจาก เอารถไปใช้อย่างเดียวเตรียมตัวจ่ายค่างวดค่าผ่อนอย่างเดียวนะ เอฟ ซี นะเป็นสีเทาแลมโบตามสไตล์วัยรุ่นเลย เอฟ ซี ไฟนงไฟหน้าเป็นไฟหน้า แอล อี ดี หมดเรียบร้อยนะครับไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมีมาให้พร้อมนะ เอฟ ซี นะและล้อแม็กแน่นอนนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็ก ที อี ก้านตรงนะมาให้พร้อมยางใหม่สี่เส้นให้เรียบร้อยนะ เอฟ ซี พร้อมซิ่งพร้อมแซดเลยนะคันนี้บอกเลยว่าไม่ต้องเหยียบบันไดขึ้นนะก้าวขึ้นได้เลยนะพอโหลดเตรียมมาให้แบบนี้นะใครที่แบบเป็นสายโหลดชอบโหลดอยู่แล้วแนะนำคันนี้เลยกระบะ liner ตัดขอบให้แบบนี้ตามฉบับวัยรุ่นเพราะว่าอะไรบางคนบอกว่าพอถ้าเป็นกระบะ liner เดิมๆโรงงานมันจะขูดกระบะตัวถังเนาะอันนี้เขาก็ไปตัดขอบมาให้เรียบร้อยนะไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มแล้วนะ ไฟตรงไฟท้ายเป็น แอล อี ดี หมดเรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี นะกล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยไม่พอคันนี้ท่อลั่นมาให้เรียบร้อยนะ หนึ่งพันเก้าร้อย นะ เอฟ ซี นะคันนี้บอกเลยว่าสวยงามนะจ๊ะ วัยรุ่นชอบคันนี้ผมบอกเลย เบาะภายในนะเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะ เอฟ ซี ใครที่แบบกำลังมองหาอย่างตัวนี้เป็นตัว L นะบอกเลยว่าประหยัดกว่าป้ายแดงไปแล้วมันเกือบ สองแสนกว่าบาทด้วยใน multifunction ไหมพร้อมจอบอกเลยว่าจอไม่ธรรมดาพี่รองรับพวก Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋าและคันนี้เลขไมล์วิ่งแค่ ห้าหมื่น โลโหถือว่าใช้น้อยมากๆนะ เอฟ ซี ย้ำนะ เตี้ยอยากสูงสูงอยากเตี้ยแบบนี้นะตัวสูงโหลดเตี้ยมาให้เรียบร้อยไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเดียวนะ เอฟ ซี นะวันนี้ออกใหม่ไปในราคา แปดแสน กว่าทรงเดิมต้องไปจัดทรงเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางอีกวันนี้ไม่ต้องพี่ แปดแสน กว่าวันนี้คุณซื้อใหม่ไปแดงคุณจะได้รถ standard แต่ วันนี้นะกำเงินมาผมแค่ หกแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นเอาคันนี้ไปเลยหล่อๆแบบนี้แต่งให้แบบนี้พี่ถูกกว่าแคปเตี้ยเกียร์ธรรมดาด้วยซ้ำนะครับผมนะวันนี้เอาไปนะ หกแสนสองหมื่น บาทหรือ ดาวเริ่มต้นแค่ สามหมื่น บาทผ่อนค่างวดแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทตลอดสัญญาพี่นะครับใครที่สนใจคันนี้อย่าลืมทักเข้ามาที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรีหรือทัก แอท เอส เอ หนึ่งหนึ่งได้เลยครับ